กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดี ที่ให้กำลังใจแม่น้องแก้มบุ๋มมาโดยตลอดนะพี่น้องเนาะ เฮากับมื้อนี้พี่น้องมาเลาะมาเลียบ มาเลาะมาเลียบบ้านน้องโพธิ์ศรีพี่น้อง มาถามข่าวถามข่าวมา ถามข่าวถามข่าวว่าเป็นแนวใดอยู่แนวใดเนาะหลังจากเฮาบ่ได้มาโดนแล้ว เฮาก็เลยมาถามข่าวเพิ่น ว่าเป็นแนวใดอยู่แนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ความแดดพี่น้องจ๋าแดดแดด แต่ละสาวเพิ่นก็บ่ได้ค่อยอยู่เฮือนพู แบกแยงบ่ฮู้ว่าแบกแยงมาแต่ไส สอนหยังเด้ได้หยังเด้ผู้ผัวเพิ่นเนาะ นั่นคือผัวของเพิ่นพี่น้องพู ย่างมาแล้วขมมขมม แดดแท้แดดบ่าพี่น้องเอ้ย อืม โพดโพพี่น้อง ได้หยังเด้เนาะ มาแล้วบ่ได้คอยอยู่เฮือนจักมือ แดดจนแนมหายังไม่อยากเห็นแบบขาวอกลวกเลยพี่น้องเอ้ยแดดแห้ง แดดแยงแดดแดดก็บ่ได้อยู่แท้เด้ ยายสู้ชีวิตนี่ มาสาว มักผ้าวเขาเจ้าบอกเขาเจ้าบอกขายบ่ มักผ้าวนะ หน่วยเท่าไรเขาเจ้าขายน่ะ หมากเท่าไรก็ หมากหนึ่งเสาหาพันผู้ เออ เสาหาบาทพี่น้องเลย เขาคิดว่าหน่วยเสาหาพัน ได้บ่ บ่ไปเบิ่งหมอลำเรื่องบ่มาแรงนะ บ้านนกซีนูจ้าตกข่าวอีกแล้วจ้า ลำเรื่องมาแต่ปากเซ่เขากำลังแก่มาเดียวนี่นัน ป้า
เฮ้ย
เขาจ้างเสาหาล้านบ่เด้อจ้า
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ป้าได้ยังล่ะสาว
ตรวจสอบ
โอ้ย
อันหอยนั่น
ได้ โอ้ล่ะสาว
ได้ได้อยู่ได้แม่นยังอยู่ในห่อนี่
เฮาว่าจะมาสู่จะไปเอาเทา
มลซา
บ้านน้อยปัง
มลซา
หญ้าแม่มินนี่นี่ละผางลูกไผ่เราอยู่ เฮาคิดอยาก
หอยเนาะ
เออสอนช่องบาทหอยนะ บ่ได้งุ้มสอนเอา โอ้ลายปานนั้นหอยเนาะ
อืม
อืม
ลำเรื่องบ่ ลำเรื่องลำเรื่องมาแรงนี่เตรียมโลด
ลำเรื่องรถเข้ามาแล้วจ้ารถลำเรื่องมาเรียบร้อยแล้วเขาจ้างเสาหาล้านจ้า เมื่อแรง ลูกสาวเธอสกิดเลยเพราะว่าลูกสาวเธอจะไปเต้นหน้าหลาน โอ้ยบ่แม่ได้ได้มาเดี๋ยวนี้ <coughs> เรียบร้อยแล้วจ้าเขาตั้งวงแล้วจ้า
เรื่องมาในบ้านนะดูเลยบ่
ลำเรื่องมาได้มองบ้านนุสบูรณ์หั่นเด้
เดียวกันน่ะแล้ว
เออม่วน
ผัดคือว่าเจ้าหาล้านคือเขาจ้างมา
มาแต่ไซก็ย่ายนี่นะ
แปด
ประมาณนั่นแหละเรื่องเต้งนี่แหละเว้าเอง
สามีเด้ โอ้ได้หอย สาวในไซ
ก็มาฮอดเฮือนน้องโพสีแล้วจ้า
ว่าคือเตี้ยแท้เนาะ
ตัวเศษยังลอยนะ เลือกกุ้ง
แม่น
เลือกเอื้อยมา <laughs> มาแรงไปเสียอาหารแล้วเนาะนาง
ไปเที่ยวหนาโอ้มาแรง
นางสีแบบ ป้าเบิ่ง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  โอ้ โอ้ อืม มังหอยเนาะมังหอยกับกุ้งเนาะ เพิ่นดูจะว่ายังบ่ได้กินข้าวเพลข้าวยังมาจากไหน ฮะ
มามา กำลังสิต่อยเอาบางยง
เฮ้ย โตสิยากยังโตมาขืนสั้นโตโดดก่อนโลดก็มึงยุ่ม
บ่
ฮิว
เฮ้ยมันบ่ได้เด้อ
ได้เนาะ
เออ
โดดกอดเลย มาขืนสั้นแล้วก็โดดก่อนเลิศโลด
เอาแบบฉลาดไปหน่อยหนึ่งด้วยนะใดกับบุ จักสลาดหรือ จักสิเหลือได้จักบาทเนาะ
สีแถวน่ะกับแม่นบ่ก็มังเยอะนะ
แม่น
โอ้
ไปก็ไป มื้อนะฮะก็ไป
เฮ้ยมักยุ่มกกทางน่ะก็ดกดกเด้อเฮ้ยผู้
เอื้อย
ฮะ
บุญมันขึ้นที่กูบ่ไปบ่หันนะคะส่ง
บุญใส
บ่อนขึ้นตรงหาส่งไปนี่ดิ
ไผสิฮู้ว่าบ้านคึมส่งไปกลางเวน
ก็กลางเว้นนี่นี่ ไปตอนสี่โมงเฮาขี่รถใหญ่ไป
เอ อว่าดีดิ
เฮาขี่รถอะไรไอ้ทงน่ะดิ ไปฮอดโรงงานน้ำแล้วเขานะหามเขาไปอันลง
เออ มึงเมา
บ่ได้เมาเขาหาม
หามลงไปขี่รถ
ขี่รถ
เออ ในรถมึงไว้ซะจ้ะ
รถห้าน่ะไปที่แรกเขาไปกินแบบอยู่ข้างนี้ไอ้ไอ้เราลงมาเด้อบ่ได้แจกเขาแล้วเลย
เออ
ไปเลยพอดีเขา
บ่ธรรมดาเนาะคันม่วนน่ะก็ส่งแต่หูไปให้เบิ่งก็บ่ได้ส่งอีหยังไปให้เลย
เฮ้ย
เอ้ย
อันนั้นเป็นอะไรนี่ป่าเฮาเนาะเฮ้ยถ่ายรูป
อืมย่านบ่ได้เต้นนั่นขี้เดียดสาวดาวก็บ่แฮง
ไอ้ไอ้อยากว่าเพิ่นเรื่องเมื่อกันเด้เมื่อเจ้าน่ะ
เออ
คือเพื่อนล่างนี่ก็ดีเลยเนาะ
เออ
แต่ว่าของ
เออไอ้โนดก็บ่ไอ้โนดเมื่อน่ะป้า
มื้อใดมื้อใดมื้อเต้นหน้าเฮือนนะ ว้ายม่วนได้พี่น้องเอ้ย
หัวได้เฮ้ย
เออ
หัวเต็งกับผีนะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้กินหยังเฮาก็พอนได้
พี่
คิดว่าผู้หญิงเลยเนาะ
ถ้าหนังว่าควรพี่ร้ายกว่าเพื่อนอีก
อืม
แน่มาแล้วคงเพิ่นใส่กระเทย
อืม
เนาะเฮ้ย
กระเทยว่าติ
พอน้องไอคิว
พ่อเลยเฮ้ยพาที่กินกระเดียกระโดดแท้ มื้อแรงมันสิจะไปเสียนเด้อสิเขาห้องน้ำนี่นี่
<laughs> เบิ่งคักอะ
พ่อเนาะพ่อเนาะเบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งผลงาน
จะได้เข้าห้องน้ำแล้วเบิ่งคักเลย
เอาปวดวัดแท้
หากระเต้นหน่อยหนึงบัด
โอ้ยจะ
เฮ้ยคันว่าเข้าห้องน้ำอีกแล้วค่ะอยู่ตั้งยันหันใจแห้งกับโป๊ด
อยู่หน้าห้างเนาะ
อิ๊วขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสิกินบักยมเนาะยันแมลงยัน
เบิ่งเด้อเนาะนี่นี่ผลงานนางดาวเนาะ เอ้นี่เฮ้ยได้ละ วัดโยมนี่นะมีแต่หมางามๆ
ไปแล้วยันเต้นแห้งก็ยันออกน้ำมาเด้
ห่อนได้บัดนี้
จักนาทีแล้ววะ
อันไม่ได้ อย่างให้พวกอย่างเดียว
อืม
พอแล้วพอแล้ว
ไปมาแน่ล่ะ เขาจะเที่ยงก็มาบ่
ฮะ
เขาจะเที่ยงมาบ่
เที่ยงมันมาเที่ยงลืมลืมมาออก
อืม
ไม่แต่จ้างบุกอย่างเดียว
อืม กระต่าซื้อมาเจ้าได้ว่ากระต่านี่
เฮ้ยทุกคนสิตกแท้เลย
หึ บ้านหอยปังบ่
ตา
เจ้าได้สเปรย์เขาเจ้ายังซานอยู่บ่เดียวนี้
เขามาฝากขาย เขาก็ไปท้องหน่วย
บ่เขาอยากได้หน่วยใหญ่กว่านี้ ฝนสิบ่ตกห้ามหมอลำเรื่องบ่เฮ้ยพากันกินหลายเลยเด้อเฮ้ยเด้อ นางดาว
ฝนสิตกห้ามนะมื้อแรงทุกคนนะ
ฮ้อน ฮ้อนบ่ได้เด้อน้องดาวกับน้องนัด
อย่าใส่ อ้าว
อืม
ถ่ายรูปติดสบายดีเนาะ
มาอยู่ทางหลังเนาะพี่น้องนาทีสิไปอยู่ทางหน้าโอ๊ย
เออ
อืมอืม สาวสิตำหยังอะล่ะ
มานั่งในในที่เอ้ย
ตามกู
โอ้ยกุ้งน้อยเดียวน่ะบ่บ่มีหยังกินบ่ห่ะ
ว้าย ตามกูเขาเออ
อืม
อืม
ตอนนี้อยากกินเนาะ ที่วิจารณ์ในทางนะเฮ้ย ปิดแล้วนะสิ
จากหนึ่ง
เต็มเลยนะ
เป็นเซ
หน้าห้องหน้าบ่ได้มีนะฮะ
เขาเห็ดเอานะเห็ดเอาก็ได้
เมื่อมันมาจะใช้แต่ว่าบ่ทันจะไป
อืม
โอ้ย
ผู้เขาเห็ดเป็นนะเขาเห็ดเอาก็ได้นี่เขาอยู่
ไอ้ไปสิจักหัวมือเขา
<laughs>
<laughs>
ว่าว่า
บอกเอาเมียบ้านไหน
แม่มันแม่เก่ามัน
อืม
อื มแม่บ่คือว่าเมีย
ถ้าเก่งนะอยู่ลุ่มนะบ่มีนะกะตินอนก็นอนอยู่ซื่อ
อืมกำลังกินพี่น้องตอนนี้ ผู้ตำกุ้งก็ตำบาดนี้ <coughs> กินแล้วเจ้าสิไปไสต่อล่ะซาเจ้าว่าเมื่อโมบุญซะบ่
ให้กินไฟเก่า
หาไปนะ
เฮ็ดถ่านบ่บ่ได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่พอได้แกะน้ำเดียวแหละ
ไม้นะไสยังลายแต่ไม้จะเฮ็ดเตากูปีกูปีน่ะ
มันก็จะอึดบ่ไม้อยู่ทางหน้าบ่
อืม
อืม
อืมอืมอืม
อย่าพาเพิ่นดูรายได้แต่เพิ่นสิบ่ไหวซะแล้ว
อืม
ผัวใหม่นั่นเนาะ
จังว่าเพิ่นสิปบเมื่ออย่าลองใจเอาดูหลายปล่อยเหตุนั่นเหตุนี่อยู่เนาะ
หาอยากหาอยู่แต่มันบอกมีกินแม่
อ๋อฮะ
แม่งามกว่าลูกเลยพี่น้องเอ้ย
อ่ะแม่งามกว่าลูกป้าลูกบ่งามซ้ำแม่
โอ้ยอยากหาภาษาคุยโทรศัพท์แจ้งกล่อง
เด้อ
เออ
บอกวิธีให้ลูก
บ่ได้ สู้แต่บัตรเติมเงิน
บอกวิธีให้ลูกให้หลานหาผัวเนี่ยก็ยังบ่มีผู้ใดได้เลย
อืมเด้เนี่ย
เนาะ
นางเสือดำน่ะก็ตื่นตึกโลดบางได้เนี่ยว่า <laughs> ฮ่าฮ่าอิ๊วเพราะว่า
เพราะว่าโสดมาหลายปี
แต่วันนี้ยังไม่มีเลย
กระโปดนะเฮ้ยคนเราเกิดมาโสดเนี่ยว่ะโสดออกมาตั้งแต่ท้องแม่เท่าเดียวนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
โทรศัพท์ก็จับไปจับมาซื่อๆดอกบ่ได้มีไผแสนหา
อืม
จับพอมันบ่คายหนาบ่
อืมจับพ่อเออนางดาวจับแน่ค่ะ
จะพอบอกใครหน้าใครตาติ
สามมือเพิ่นก็เบิดแล้วเนาะเน็ตข่อยก็ได้เดี๋ยวก็เติมเดี๋ยวก็เติม
สมัครรายเดือนติเฮ้ย
รายเดือนเอาบ่เดือนละแสนเนาะดีอยู่เฮ้ยกับสิเด่นบ่
ดีเลยคือตู้บ่ได้โหลดคลิปนะคือตู้บ่ได้โหลดคลิปนะตู้
โดได้หอเดือนปลาย
พอเต็มมันกินแห้งได้เต็มโหลดคลิปนะ พาไปซะบ่ไปหัวเข่า
พาไปพาไปซื้อเครื่อง
มึงบัดมาแต่ใช่สิ
มันกินปลาเผาเนี่ยว่ะ
กินอยู่ไส
ยังกระดำอ้อย
เพิ่นได้กินหรือยัง
ยังมันกินซ้
ไปไหมไปกิน
อืมเพิ่นน่ะอยากมาเผาพวกเฮาสามคนน่ะสาวคาหล่อได้เฮ้ย
รอดู ไปดู พอใหญ่จ้อยฮู้บ่พี่น้องพอใหญ่จ้อยจนเว้าแต่แม่น้องแก้มบุ๋มเดียวนี่นะมันน่ะถึกแนวขาไปเลยเดี๋ยวนี้
อืมอืม
มันถึกไปเลยเราอะ
อืม
มีแต่ไปแล้วอะป้าเธอละเว้า
ตาเพิ่นเฮ็ดเลย
อะไรพี่น้องคลิปในเฮาก็สิลำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อป้าลุงเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดีปีใหม่ทุกคน
จ้า
เบิ่งแน่